PIONEER REXO RX 501 วันนี้มาดูองค์ประกอบภายในกันครับ แขนหมุนวัสดุอลูมิเนียม knob ยาง EVA แขน jig งานทะเลงานวัสดุอลูมิเนียมอีก 1 ชิ้น ฝาปรับคอน spool วัสดุอลูมิเนียม Star Drag แบบ 5 ก้านวัสดุกราไฟต์ line guide เซรามิก body วัสดุพลาสติก ลูกปืนประคองหัวเสา bush กดเบรกและลูกปืนกันกลับผ้าเบรก 3 ชิ้นวัสดุคาร์บอน ชุดแผ่นกดเบรกวัสดุโลหะประกอบด้านในเฟืองขับ เฟือง pinion วัสดุทองเหลืองเฟืองขับวัสดุอลูมิเนียม pinion yoke พลาสติกผ้าเบรกชนิดแข็งอีก 1 ชิ้น พร้อมเฟืองเตะ free spool ประกอบด้านใต้เฟืองขับ เฟืองตัวหนอนทองเหลืองชุบโครเมียมพร้อม bush พลาสติกประคองเฟืองตัวหนอน เสาแกนหมุนวัสดุสแตนเลส bush ทองเหลืองประคองด้านใต้เสาแกนหมุน เขาควายวัสดุโลหะฝาครอบพลาสติก spool อลูมิเนียมแกน spool สแตนเลส diameter 39มิลลิเมตรหน้ากว้าง 33มิลลิเมตรและแกน spool 81มิลลิเมตรลูกปืนบริเวณแกน spool 5x11x4 ระบบหน่วงเม็ดลาแบบ 6 ชิ้นประกอบอยู่ที่ตัว spool ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กวัสดุกราไฟต์พร้อมถ้วยเม็ดลาวัสดุทองเหลือง ตัวช่วยระบุขนาดสายอยู่ที่ด้านข้างฝาปรับหน่วง ลูกปืนด้านในฝาปรับหน่วงขนาด 3x10x4 ฝาครอบห้องเกียร์วัสดุกราไฟต์ลูกปืนประคองเฟือง pinion ด้านบน 1 ชุด body frame กลางวัสดุกราไฟต์ชุดยก free spool ผสมผสานงานโลหะและงานพลาสติกเช็คสเปคลูกปืน6+1 1 แกน spool 2 ฝาปรับหน่วงแม่เหล็ก 3 ประคองเฟือง pinion ด้านบน 4 ประคองเสาแกนหมุนด้านบน 5 และ 6 อยู่ที่ knob แขนหมุนบวก 1 ลูกปืนกันกับสเปค6+1 มาครบ และนั่นคือรายละเอียดภายในทั้งหมดของ PIONEER REXO RX 501